ติดไหม มาแล้ว มาแล้ว หน่อย สวัสดีครับวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ ผมจะมาไลฟ์ เพราะว่า เพลงนี่เพลง Candidate ครบ4ล้านวิวพอดีเฮ้ย ตบมือ ทำอะไรครับพี่ชาย ผมเนี่ย ทำอะไรอยู่รู้ไหม อุ๊ย มันเห็นเงาใครก็ไม่รู้ในทีวี <laughs> น่ากลัวมาก เฮ้ย หาแล้วอย่าขยับหัวเยอะ อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆมันม่วงอยู่นิ่งๆ เก่งมาก เพลงปังมากพูดอะไรเดีย โฟร์เลิกน่ารักกี่โมงอ่ะ ตายละ เตรียมตัวสอบยังครับวัยรุ่น รุ่นนี้เขาไม่เตรียมตัวสอบกันแล้ว <coughs> ใคร What's up พี่สี่ ผมยาวเร็วมาก นี่มีอะไรจะอวดด้วยทุกคน เห็นหูไหม เพิ่งไปเจาะหูมา ดูให้มันดูว่า คืนนี้เนี่ย ไปกินข้าวมา ไปกินข้าวกับพี่ Phuwin มา แล้วก็มานั่งไลฟ์ เราจะพูดอะไรดีวะ
อะไรอ่ะ
เร็วๆมานั่งไลฟ์ได้เร็วๆมา
ไม่เอาขี้เกียจไลฟ์เลย
ตอนนี้คือ Phuwin เนี่ยนั่งอยู่ในห้องด้วยนะ
ไลฟ์เลยขี้เกียจ
ไลฟ์ไปเลยพรุ่งนี้คุณไปทำอะไรกี่โมงวะเนี่ย
แล้วพรุ่งนี้ออกกองเวีย
อ๋อเหรอ โอ้โหจิมเช้าเลยปะ
หืม
เช้าเลยปะ
ไม่ไม่ไม่9 โมงคิวไนท์ถ่ายวัดแล้วรุ่นใหม่อีกรอบ
อ๋อเหรอ
อืม
โชคดีนะพี่ชาย อีกนิดเดียวก็จบแล้ว
แต่จริงๆก็เหมือนออกคิวเต็มอะเพราะว่ามันก็ถึงเที่ยงคืนอะ
ถึงเที่ยงคืนเลยเหรอ
ใช่ใช่ไม่แต่เขานัดแบบ7 โมงไม่ดิเขานัดแบบ8 โมง9 โมง โอเค
อ๋อ ชิว คือ รีวิวนี้ดีกว่าสงกรานต์ ได้ไปไหนมาบ้าง รีวิวสงกรานต์ก็คือ กิน นอน กิน แล้วก็นอน คือไม่ได้ไปเล่นน้ำเลยอ่ะอยากไปเล่นน้ำมากเลย แต่ว่าไปไหนไม่ได้เลยอ่ะ คนเยอะไปหมด Why you so cute อยากเห็น Phuwin ไม่ได้เขาต้องเก็บหน้าไว้หน้าเขามีมูลค่า
ใช่น่าจะมีมูลค่า
รู้เปล่าหน้าอันหล่อเหลาของเขารู้เปล่า
โอ้โหหน้าเราเลยเหรอ่ะ
เอ้ยเขาเป็นเดี๋ยวเขาก็เป็นคุณชายแล้ว Phuwin ใช่ปะ เดี๋ยวคุณก็เป็นคุณชายแล้ว
คุณชายบ้าเลย
โฟร์ Phuwin ออ Phuwin โฟร์อ้าว โฟร์
ต้องเอาไอ้นี่ต้องเอาสตังค์มาผมถึงจะเผยหน้า
เออ
สตังค์ไม่รับโทรศัพท์
สตางค์นะเดี๋ยวนี้นะไม่รู้ไปไหนก็ไม่รู้ไม่รู้อยู่ประเทศไทยหรือเปล่า
สตังค์ สตังค์กิติภพไม่รับโทรศัพท์เลยเดี๋ยวนี้
เออโทรไปก็ไม่รับ ไลน์ไปก็ไม่ตอบใช่ปะ
ใช่
เออจะชวนไป
ปล่อย เราอยู่กันสองคน
กินข้าวก็ไม่ได้
แก๊งสามคนหายแล้วไม่มีแล้ว
เราต้องมีชื่อแก๊งแล้วพี่
เออแก๊งอะไรอ่ะ
สามคนเนี้ย ให้ทุกคนตั้งให้ไหมว่าเออชื่อแก๊งอะไรดีเผื่อเข้าตาทุกคนชื่อแก๊งว่าอะไรดี มันจะมีทั้งหมด3คนนะตอนนี้สตางค์ Phuwin โฟร์ <coughs> พี่ตังหญิงบอก โฟร์คิดถึงสตางค์เออโฟร์คิดถึงสตางค์มากเลย คือไม่มีอะไรทำอ่ะก็เลยมานั่งไลฟ์ น้ำตาลทิพย์นารี
พี่น้ำตาลสวัสดีครั
น้ำตาลสวัสดีครับพี่
บ
Phuwin สวัสดีพี่น้ำตาลนะครับ
สวัสดีครับพี่น้ำตาล
พี่น้ำตาลมานั่งคุยกันไหม
เออมานั่งอยู่เป็นเพื่อนโฟร์หน่อยพี่น้ำตาล
เดี๋ยวผมจะกดให้พี่น้ำตาลเข้ามาได้ไหมอ่ะขอกดได้ไหมอ่ะ
มึ งอินไว้เลยมึงอินไว้เลย
เดี๋ยวกดนะ
เราไม่เน้นความสมัครใจอยู่แล้ว
อ้าวออกไปแล้ว
อ่ะเขาพอรู้เฟซบุ๊กเข้าไปเลย
อ๋อ ไม่ใช่หมายถึงว่า <laughs> เขาดู story อยู่แล้วเปิดเลื่อนไปทางซ้าย
อ๋อเปิดมาดูของเราพอดี
<laughs> พี่เคยเป็นปะ พี่เคยเป็นปะเวลาแบบเราดูไลฟ์ไปดีๆแม่งเปิด story อยู่ทางซ้ายอ่ะแล้วเข้าไลฟ์ของคนอื่น
เออ แล้วก็แบบเว้ยโอเคไม่ออกดีกว่า
แล้วก็
ช่างมันออกดีกว่า
เอา น้องเจ้าหญิงมาดูด้วยน้องเจ้าหญิง น้องเจ้าหญิงแห่งช่วง เอเชีย โฟร์คู่กับวินนี่ได้ไหมหนูขอร้องละ คู่กับวินนี่นะ โห
โอ้โห
โฟร์วินนี่วินนี่โฟร์
อยู่กับสตางค์กันดีแล้ววินนี่สตางค์เหมาะสมสุดแล้ว
วินนี่สตางค์สุดแล้วดิ
หรือสตางค์วินนี่
สตางค์วินนี่ดิใช่ไหม มันต้องเอ้ยไม่ต้องวินนี่สตางค์
ยังไงดี
ใช่ไหมถ้าตามเรื่องคุณเนี่ยเรื่อง VR
ใช่ใช่แต่เรื่องผมวินนี่สตางค์ใช่ใช่เฮ้ยแต่
เออ
ตอนแฟนผมไปเห็นแฟนคลับเขาทำ edit มัน
เป็นสตางค์วินนี่ถ้าผมอ่ะ
ก็ ได้สุดอยู่เหมือนกันนะ
อืม โพส
เคยเห็นเปล่า ก่อนอะไรวะ ก่อนจะเมียเคยผัวมาก่อน
อ๋อเหรอ
เออ
สตางค์เขาได้หมดเลยเขาแสดงเก่งไง
อืม
เข้าถึงบทบาท ตางกำหมัด เบบี้จูเนียร์ เบบี้จูเนียร์นี่คือใครอ่ะ คุณ
พี่จูเนียร์ไง
อ๋อพี่จูเนียร์
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่จูเนียร์ไอ้นี่นะพี่จูเนียร์กองถ่าย
อ๋อเหรอ
พี่อู๋อะ พี่ออฟพี่อู๋อะ
อ๋อเหรอ โอเคโอเค เอ้ยพี่ปูน
ปูนมิตรเหรอปูนมิตร12เหรอ
พี่ปูนพี่ปูน อันนี้
สวัสดีครับปูนมิตร 12
สวัสดีครับพี่ปูน
มาพรุ่งนี้เราไปวัดอรุณกัน
เออเมื่อไหร่จะไปต่อยมวยด้วยกันเนี่ยชวนไปต่อยมวยตั้งนานแล้วเนี่ย พี่ปูน พี่ปูนมิตร ตั้งดูอยู่ไม่เลิกเลยนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุยกับพี่ปูนมิตรแป๊บนึงได้ไหม
เอาเลย
อยากคุยพี่ปูนมานั่งคุยกับผมแล้ว
ไปพี่ปูนมามามาพี่ปูนมา คุณปูนมิตรมามา
ตลกเลย เอ้ย
สวัสดีครับโฟร์พี่
เดี๋ยวนะพี่ชาย
สวัสดีครับพี่ถอดเสื้ออยู่พี่สารภาพเลย
โอ้โห พี่เดี๋ยวมันเสี่ยวไปนะผมไม่ไหวนะเนี่ยตาย
เฮ้ยเฮ้ยขอดูหน่อยขอดูหน่อยพี่ชายขอดูหน่อยพี่ชาย
ตาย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  โอ้
โอ้เดี๋ยวพี่ชายขอไปตรงที่มันใส่เสื้อแป๊บนึงได้ไหม แป๊บเดียวแป๊บเดียว
โอ้พี่ชายด้วยอยากเห็นถอดเสื้ออยากเห็นถอดเสื้อ
ไหนขอดูเสี้ยวหนึ่งได้ปะ ไหนอะ
เสี้ยวเดียวครับเสี้ยวเดียว
เออเออ ไหนไหนไหน
เสี้ยว ออกกำลังกาย
ได้ดูจริงเหรอ
phuwin เชิญที่วัดอรุณนะครับ
เอาดูใหม่ดูใหม่เอา
โอ้โหขอดูอีกรอบขอดูอีกรอบขอดูด้วยขอดูด้วยเมื่อกี้ไม่ได้มองอยู่
ขอดู
โอ้ เซล
พร้อมต่อยม
เซล
วยแล้วพร้อมต่อยมวยแล้ว
คุณอาจจะกล้าต่อยกับเขาเปล่า
โอ้พี่ไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ยผมถึงมาตายเอานะพี่
เออ
<laughs>
ไปถอดเสื้อถอดตัวเสื้อ
เฮ้ยแต่มี
คนดูตายด้วย
คนบอกว่าโฟร์หมัดหนักอยู่นะต่อยมวย
ตอนนี้
ไปเอาจากไหนพ้นมันหนัก
<laughs> อย่างนี้ต้องถามไอ้มาร์กกันแหละ
เป็นไงบ้างเนี่ยกับพี่มาร์คโอเคปะ
ดีเลยครับดีเลยแบบว่าก็มันก็ซนๆดี
ซอนซอนยังไงไหนยกตัวอย่างสิ
ซนๆ แบบ ซนๆแบบว่า แบบ แบบก็เป็น นี่คนดูอยู่เท่าไหร่นะ
อย่าตั้ง ตาดิ
เป็นคนที่ผมรู้สึกว่าเขาตบกบผมให้เข้ากรอบมากกว่าเดิมนี่
อ่า
ใช่ใช่ จริงๆเขาเด็กกว่าพี่แต่ว่าก็ รู้สึกว่าความกวนตีนมันทำลายแบบว่าความเกรงในตอนแรกอะไรเงี้ยเออทำให้แบบ
ต้องมีความคนตีครับ
มี ความแล้วนี่คืออยู่กับ Phuwin เหรออยากเห็นหน้า Phuwin อ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้หน้าเขามีราคาเขาหน้าหล่อ
เออ
โอ้
ไง
เอ้ย
<laughs> มีราคาด้วย
แต่หน้าผมนี่ จ่ายค่าตัวมาด้วยแล้วเขา
พี่ พี่พอว่าพี่มีตังค์พอเปล่า
ก็ไม่ได้จ้างผมมาไลฟ์นะรอบเนี้ย
งั้นค่าตัว VR ก็ถ้ามีพี่ๆ GMMTV อยู่ก็หักไปอยากเห็นหน้า Phuwin มากกว่านะครับ หักค่าตัวผมไปเลย
ไหน ใจโดเนทมาเปล่าจะอยากเห็นหน้า Phuwin นะ
อ่ะ
แต่ว่าบัญชีผมละ
เลขบัญชีมาดีกว่าหลังไมค์อ่ะ
ไม่ผมไม่
บอเพเลย08เออ
โอ้ย ไม่ได้ไม่ได้ลูก ได้ครับ ไปต่อยมวยกัน
ผมไม่พูด
พี่ บูนพรุ่งนี้กี่โมงพี่บูนถาม
8 โมงครับ8 โมง
8 โมงเหรอ
ถูกต้องคือ
อ๋อพี่
ขอบตาพี่คือไปหมดแล้วนะตอนเนี้ย ไม่ไหวละ
ไปทำไมโดนพี่มาร์คต่อยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่เอา
หยอก
ไม่
หยอกหยอกอันนี้หยอกอันนี้หยอกเล่นอันนี้หยอกเล่น
อย่านะลูกอย่านะลูก
หยอกหยอกหยอก เออ
ใช่
ทำไมอะนอนดึกเหรอ
นอนเป็นภูมิแพ้นอนดึกใดๆอะไรเงี้ยแล้วก็
ไม่นอนเลย
หลังจาก เนี่ยเดี๋ยวจะไปนอนละเริ่มคิดได้แล้วตอนเนี้ยเริ่มคิดว่าอยากไปนอนละ
อ้าว อ๋อ
แต่ว่าแต่ว่าเข้าใจภูวินแล้ว
แล้ว แล้วใส่นอนไม่ได้เดี๋ยวเป็นหวัดอีกนะเนี่ย
อะไรนะ
อุ๊ย
ครับ
ใส่เสื้อนอนนะเปล่าเดี๋ยวจะเป็นหวัดอีกนะ
ใส่เสื้อนอนใส่เสื้อนอนอยู่บ้านอยู่บ้านอยู่บ้าน
ถอดเมื่อกี้พี่ถอดเสื้อไม่ใช่เหรอ
ก็ยังคงถอดอยู่
โอ้ย
เฮ้ย
เอาดีจะโชว์เสียวะเนี่ย
เสียวเกินเสียวเกิน
ไม่โชว์เสียวไม่โชว์เสียวปิดกล้องนะพูดอย่างนี้ปิดกล้องนะ
พี่เอาโอ้โหเอาแล้วไปเมื่อกี้โชว์ไหปลาร้าตอนนี้ปิดกล้องเฉยเลยเอา
เอ้า ไหปลาร้าด้วย
มีซิกแพคด้วยเนี่ย
อะไรนะครับ
มีซิกแพค
ก็ ทูแพ็คพอได้ปะล่ะ
พอตัว ไหน
เฮ้ยเขามีเขามีเขามี
จริงเหรอไหนดูหน่อยปะ
เฮ้ยในกองถ่าย
โอ้โหไม่สู้กับ Phuwin หรอกกินข้าวหน้ากินแบบ Phuwin คุมอาหารทุกวันอะกินข้าวหน้าปลาหิมะทุกวันอ่ะ
จริงเหรอ
ผมมาหาทุกวันเมื่อกี้มากิน
กินอาหาร
จริงคุมแคลตลอด
เมื่อกี้ไปกิ นกี่ชาม8ชามอะ
ก่อนกินข้าวคุยกันว่าแบบเฮ้ยกินข้าวนิดเดียวนะกิน healthy เดี๋ยวไปหาผักสลัดกินกันผลสุดท้ายลงไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือซัดกันไป8 ชาม
จริง กินเยอะเยอะเอ้ยแต่ว่าเข้าใจ Phuwin แล้วที่ออกกองติดติดกันหลายๆวันอะไรเงี้ยนี่ พี่แค่2 วันที่แบบอีกวันหนึ่งอะออกกองตี 5ต่อแล้วมันเสร็จน่าจะคาดว่าตี 1อะพรุ่งเนี้ยก็เลยคิดว่าแบบเข้าใจ Phuwin ละเอาเวลาที่ไหนไปนอน
ไอ เราพูดได้ไหมว่ากองอะไร
ก็
VR ไง อ้าวไม่ใช่เหรอ
พูดไม่ได้
หลัง VR มีกองหนังกองหนังครับนอกกองนอก
อ๋อ โอเคเป็นความลับทุกคน
เป็นความลับห้ามบอกเลยอันเนี้ย
เอ้ยนี่เขาบอกว่า Phuwin เงาหล่อเหลือเกินโอ้โหเห็นไหมแค่เห็นเงาก็หล่อแล้วอ่ะ
โอ้ยสะท้อนอ๋อสะท้อนในทีวีอยู่นี่วินสวัสดี
โอเค
อันนี้ให้ดูเงาให้ดูเงาอ่ะ โอ้โห
โอ้โหสะบัดผมยังเสียวเลยอะ
เดี๋ยวก็ยังกันสะบัดผมเอา
จริงเสียวไปหมด
ใครที่อยากเห็นหน้ากินนะครับถ้ายอดครบ100,000
เขินอะ
บาทนะครับผม
โอ้ยกูนั่งเล่นต่อ
เราหาเงินกันอย่างนี้เลยเหรอ
โอนบัญชีมานะครับสวัสดีโรดิกุลนะเดี๋ยวผมจะโชว์เลย
อ่ะผมขึ้นไปใส่เสื้อดีๆก็ได้แต่ว่าผมก็เกรงใจคุณนะคุณคุยกับแฟนคลับต่อไหม ให้ผมไปไหมหรือให้ผม
ได้ครับ ได้งั้นคุณขอบตาดำนะพวกเนี้ย
ได้โอ้ยคอนซีลเลอร์ยับเลยลูก
ได้ครับแม่
ค
อ้าวเป็นแม่
รับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
เจอกันพรุ่งนี้
บ๊ายบายภูวินเจอกันครับ
เชิญครับ
เจอกันเจอ poon_mit12
กี่โมงแล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่ Phuwin ต้องรีบกลับบ้านเนี่ย
เออ
กี่โมงแล้วพี่
เออสี่ทุ่มตี
ตีสี่
4เดียวกูไม่ต้องถ่ายแล้วมั้ง สี่ทุ่ม 35
เดี๋ยว สี่ทุ่ม 45เราจะไปแล้ว
โอเค
ทุกคนอยากมี
อ๋อนี่คือมึงไล่กูแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่หมายถึงว่าผมจะวางไลฟ์ไงเราจะได้แบบว่า
อ๋อ
ใช้เวลาส่วนตัวด้วยกันไงพี่
อะไรเนี่ยไม่ได้ตัวเลย
ไม่ใช่หมายถึงว่าถ้าพี่อยากจะใช้เวลาส่วนตัวไงเพราะว่า มันจะได้มีความเป็นส่วนตัวไงเพราะว่าเราอยู่ต่อหน้าคนหลายคนก็
แปลกๆอันนี้แปลก
ไม่ใช่เราจะว่าเราจะได้พูดคุยกันได้อย่างสบายไง
ๆอ๋อ
เราจะได้ ใช้ความเป็นกันเองไง
อ๋อเออเราจะได้ดินทาสตางค์กันได้ เออ จริง
โอ้ใช้เวลาส่วนตัวด้วยกันใช่ครับ เดี๋ยว สี่ทุ่ม 45จะไปแล้วนะถ้าทุกคนอยากให้ทำอะไรบอกเลยเพราะว่าเดี๋ยวก็เลยจะไปทำอะไรนะ จะทำอะไรใช้เวลาส่วนตัว
มึงเกิดแค่มาพูดอะไรของมึงอ่ะ
ก็ทีนะทุกคนพอดี ดูซีรีส์เยอะไปหน่อยเมื่อกี้กดดู Netflix
อะไร30 นาทีดูกี่เรื่องอะเปลี่ยนเรื่อง ดูเรื่องละ5 นาที
แวร์เจมินาย โฟร์จะไปรู้ไหมเนี่ยเจมินายเนี่ย
โทรหามันปะ
ถ้าโฟร์เออตัวมันนะได้หมดผมไม่ติดอยู่แล้ว
ไอ้กูโทรหามันเลยว่า
ได้แต่มันจะรับหรือเปล่าแล้วอีกเรื่องหนึ่ง
เออ
เพื่อนรักขึงนะโฟร์ เพื่อนรักก็อย่าขึงดิใจเย็น
โทรแล้วโทรแล้วโทรแล้ว
อ่ะร้อยวันพันปีมันไม่เคยรับโทรศัพท์วันนี้มันจะรับโทรศัพท์หรือเปล่า
ดีลุ้น ดีลุ้นดี เป็นแต่ มันไม่รับโทรศัพท์จริงปกติอะ
มันไม่เคยรับโทรศัพท์เลย ขนาดผมทักไปเมื่อวานมันยังไม่ตอบผมเลย
อ๋อไม่วันนี้มันเล่นกอล์ฟกับพ่ออยู่
เอาเหรอ
มานั่งกูเล่นกอล์ฟเนี่ยเออกูลืมบอก เออกูลืมไปเลย
ลืมเจไม่ได้ไปเลย
ตีกอล์ฟนี่หว่ากูลืม
เอาเหรอ อ๋อ อ๋อคือเรื่องของเรื่องเมื่อกี้ Phuwin พูดบอกว่าเออเจมีไนน์ไปไหนใช่ไหมบอกว่าเอาเจมีไนน์ชวนตีกอล์ฟแต่ลืม
เออว่ะกูลืมว่าเป็นชวนตีกอล์ฟนี่หว่า
เอาแล้วเอาแล้วงอน งอน ดูทรง
เออแต่มันไม่รับเนี่ย
ดูทรงงอน
กูไป เออ
เชอรี่เอ้ยนี่มีเชอรี่พี่น้องพี่ไซซี
โอเค
สวัสดีครับเชอรี่พี่เชอรี่
วันนี้วันสงกรานต์วันสุดท้ายดีกว่า
วันเมื่อวานไม่เหรอ
วันนี้ยังมีอยู่
ไปไปเล่นสงกรานต์กัน
อ่ะ
ไปเรียกห้องน้ำนะ
ฮะ
เดี๋ยวสาดน้ำเอา เดี๋ยวสาดน้ำเอา สาดน้ำเอา
อะไร อะไรวะอาจารย์
น้ำส้วมอ่ะพี่ฉีดได้ป่ะ สู้กับปืนฉีดตูดผมอ่ะ ไม่ใช่ปืนฉีดน้ำแล้วปืนฉีดตูดอ่ะ
พูด เขาเล่นอยู่วันนี้วันสุดท้ายส่วนปอนก็ออกไปเล่นอยู่
เอาเหรอปอนเขาบอกไปเล่นเหรอเขาเล่นไหนเนี่ย
น่าจะกันจำได้บอกสองเล่น
เราไม่ได้เล่นน้ำสงกรานต์เลยนะพี่
ไม่ได้สินะเราพูดเราก็แชร์ location ก่อน
พี่โฟร์ ผ้าใหญ่มากฮะ
ผ้านี่ไง
อ๋อ
ผ้าเนี่ย
อ๋อตกใจ หรือว่าอะไรงง
เออนี่ ใส่เสื้ออะไรนี่
ไม่ใช่เสื้อตัวนี้
เอาไม่ใช่ตัวนี้อ่ะ
เฮ้ยทุกคน หาไม่เจอแล้วทุกคนไปซื้อเสื้อได้นะเสื้อออกคอลเลคชันใหม่แล้วไปหาดูกันเอง
แบรนด์ชื่ออะไรแบรนด์ชื่ออะไร
แบรนด์ชื่ออะไรไม่บอกเราไปหาดูกันเอง ไม่ง้อด้วย
มิติใหม่ของการตลาดอ่ะ
เออ
ไอ้เหี้ย
ไปหาดูกันเองแต่สวยนะแต่ว่าไม่บอกดีกว่าว่าแบรนด์ชื่ออะไรแต่ไปหาดูกันเองใส่สบายด้วย แต่ไม่บอกนะว่าชื่อแบรนด์อะไรไปหาดูกันเอง
ปล่อยให้เป็นปัญหาของผู้อื่นไป
อืม
เยี่ยมยอด
ผมยาวแล้วอะดีใจว่ะ
ดีใจอ๋อเออไม่ต้องตัดหรอกนี่ว่า
ใช่ผมยาวแล้วได้ไว้ผมยาวแล้ว
เอ้ยมึงไว้เหมือนในปอเลย
นี่ผมอะผมมาลองตอนนั้นผมแสกข้างอย่างงี้ใช่ไหมผมลองเอามาแสกตรงกลางเว้ยผมอยากเป็นทรงเด็กช่าง
เอาจริงป่ะกูดูไม่ออกมึงเกลียดแส
ผมนั่งเมื่อเช้าอะนั่งเป่าอยู่ตั้งนานให้มันอยู่ตรงกลางเว้ยแต่มันก็ยังไปขวานิดนึงอะอย่างเงี้ย
ก็นี่ไงเหมือนที่เพื่อนเพื่อนกูทักมาเลยเรากินข้าวบอกว่าทำไมเด็กเกมเมม ทรงผมเดียวกันหมดเลย
อ่าเออมันทำได้อยู่ทรงเดียวอะเนาะ
แต่มันก็เข้าสุดแล้ว มัน
ทรงช่างที่จริงใจนี่ผมจะเป็นไปแคทโฟคิง นี่
มึงไปแค่เขากินต้องสั่งด่านพี่เฟยก่อนนะ
มึงวางสปาร์ต้าลงถ้าไม่อยากแดกปาเรต้ากูยืนเรียงกันสามตัวแบบเนี้ยเดี๋ยวกูจะยิงทิ้งแบบทิกแซกโฟเลย
ไม่ได้ ตอนท้ายไม่ได้ ตอนท้ายแบลเกิด
แบลเกินเด้อไม่ได้ไม่ได้
เอามา
แบบ
ตัดเทคสองไป
เดี๋ยวกูยิงทิ้งแบบทิกแซกโฟเลยอันนี้เออละ งงกันนี้อันนี้ออกแนวมั่วซั่วละ กี่โมงแล้วเนี่ย 45ยังกี่นาที
3 นาที
อีก3 นาทีจะไปแล้วนะทุกคนอยากขออะไรมาไหมอ่ะให้โอกาสสุดท้ายขอมา อูจ๋าเอ้ยโอ้ยเอ้ยคือพี่ตาอูปะ
ใช่ใช่พี่เต้า
ตาอู bye bye
อ่ะบ๊ายบายคืออะไร
ไม่ใช่หมายถึงว่า bye bye พี่ตาอู อะไรกับพี่ตาอูดีกว่าเฮ้ย ตายแล้วตายลง ปิดไลฟ์ ตายแล้ว ปิดไลฟ์ พี่ถามสวัสดีครับ ตายแล้วตำรวจลงของจริง ตำรวจลงแล้ว Phuwin
ดีนะไม่ใช่ร้านกู
ตำรวจลงแล้ว ตำรวจลงของจริงแล้ว เอา อีป่าแล้ว ทำไงดีอะ
มึงลบทำไมอ่ะมึงเหมือนมึงทำอะไรผิดอ่ะ
ไม่รู้ว่าทำอะไรผิด
กูไม่ได้ทำอะไรผิดกูไม่ลบ
แต่ก็ไลฟ์ ปกตินะไม่รู้ว่าทำอะไรผิดแต่นะครับพี่ตาอูด้วยนะพี่ตาอูเว้ยสุดนะ โอ้ยเราดูอยู่เลยอ่ะหาดูอยู่เลยอะ
เอ้า
ฮะ
เขาก็ดูมันก็ปกติป่ะแหม
ที่ถาม มาเรียบร้อยหนูเข้าใจแล้วใช่ไหมที่ถามเลยปะ
ฮะ เข้าใจเลย
เขาหนูเข้าใจแล้วใช่ไหมตำรวจลงคืออะไร
อ๋อ
อันนี้ระดับผบ.ตบ.ลง ไม่ใช่ตำรวจนะผบ.ตบ.รอสักครู่โทรศัพท์ของฉันสัญญาณเสีย เรียบร้อย อยากเห็นพี่โฟร์กับพี่ Phuwin เต้นเมลอน คุณเต้นเมลอนไปยัง
เป็นไม่เป็นด้วย
เมลอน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 เต้นง่ายจะตายนี่
อ่ะ music มา
ต้องไม่เอาไม่เอา อย่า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 ไปโทษอะไร
มา
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อีกนาทีเดียวโฟร์จะไปโฟร์จะไปนอนแล้วนะ ไป ไป บัวอาย พี่เป็นตลกนะ ไปแล้ว พี่ไทยนั่งอยู่ด้วยแล้ว เออไปแล้ว เอ้ย เมลอนเมลอนเลย เฮ้ยคุณร้องเพลงนี้ให้ฟังหน่อยดิ
ไม่เลย
ไหนๆก็จะไปแล้วขอเพลงสุดท้าย ถึงแม้ จะนานตลอดกาลแล้วก็เดี๋ยวปิดไลฟ์เลย
อ๋อ ได้ได้ได้
เอ๊ แต่ว่าฟังเสียงอย่างเดียวนะหน้าโชว์ไม่ได้เพราะว่ายอด100,000ไม่ถึง
ใช่ใช่
ไม่ถึงไม่ได้เมื่อกี้บัญชีมีอยู่58,000เมื่อกี้
โค้ชเขาไม่ได้จ้างผมมาออกไลฟ์หรอก อยากจะบอกให้เธอรู้อยากให้เธอได้มั่นใจ ระหว่างเราจะไม่มีใครมาทดแทน ถึงแม้จะ
แม้จะ นา
นานตลอด
นตลอดกาล
แต่ฉันจะมีฉันตลอดไป คอยคำสัญญาทุกอย่างจะยังเหมือนเดิมแบบนี้เสมอเหมือนที่เป็นตลอดมาและจะนานตลอดกาล
เพลงอะไรเนี่ยไปฟังได้ที่ไหนเนี่ย
เพลงชื่อนานตลอดกาลนะครับผมคนที่ทำก็คือพี่ปนดเอสเนี่ยแหละนะครับผมคนดีคนเดิมดังนั้นก็ฝากไปฟังกันด้วยนะครับที่
อ่า
GMMTV Records นะครับ
โอเคมีต่อไหม มีต่อไหม
เอาต่อยครับ
เออขอร้องเพลงดิผมเดี๋ยวผม react เป็นคนดูนะ
ทำให้เธอเหงาใจ ฝนโปรยปลายลงมาเพราะเธอรู้เอาไว้ มองกลับมาแค่ ที่จะยังคงมี กันและกัน ไม่อยากจะบอกให้เธอรู้ยังมีเธอในหัวใจ ระหว่างเราจะไม่มีใครมาทดแทน ถึงแม้จะนานตลอดกาล เธอนั้นจะมีฉัน ตลอดไป ในวันที่สวยงามในคืนที่มี ยังมีฉันตรงนี้ทุกเวลา แม้จะนาน สักแค่ ไหน แต่เราจะมีกันและกันไม่เปลี่ยนแปลง ก็ให้คำสัญญาทุกอย่างที่ยังเหมือนเดิมแบบนี้เสมอ เหมือนที่เป็นตลอดมา
และชนะตลอดกาล อืม โอเค ฝันดีนะครับทุกคน
โอเคบ๊ายบายจ้าทุกคน
อะไรเราบอกฝันดีแล้วนะ
ฝันดีนะครับทุกคนบ๊ายบาย
โอ้ยตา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 ยทุกคน